สวัสดีจ้า วันนี้จะมาทำแกงคั่วไก่ใส่มะละกอนะคะ อันนี้เป็นเนื้อไก่ไม่มีกระดูกจ้า พริกแกง เรามีพริกแกงเผ็ดนะคะ พริกแกงเผ็ด มีกะทิ อ่า จะใส่กะทิ มีมะละกอขูดจ้ามะละกอขูดนะคะ ใบโหระพา เรามาหั่นไก่ก่อนนะคะ หั่นไก่ก่อนจ้า ไก่ไม่มีกระดูกจ้า หั่นชิ้นเล็กหน่อย ชิ้นบางๆ ชอบกินไก่ที่ไม่มีกระดูก ซื้อเอาแต่เนื้อมาเป็นเนื้อสะโพกไก่ เนื้อสะโพกไก่ โอเค เดี๋ยวเรามาแกงกันเลยจ้า ได้ละ เรามาทำกันเลย เปิดไฟก่อนนะคะ ใส่กะทิลงไปพอประมาณ สูตรนี้ไม่ค่อยมีใครทำนะคะ สูตรนี้นะคะ โอเค ใส่พริกแกงลงไป ใส่พริกแกงลงไปเลย ไม่เป็นไรนะคะ พริกแกงนี่เผ็ดมากนะคะ ใส่นิดเดียวก็เผ็ดละ แกงคั่วไก่ใส่มะละกอ วันนี้อยากกินมะละกอจ้ะ ผักอย่างอื่นก็กินมาเยอะแล้ว ใส่น้ำไม่เยอะนะคะ จะใส่น้ำไม่เยอะ ใส่นิดหน่อย ใบมะกรูดจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ใบมะกรูดนะคะ ใส่ไปหน่อยนึงก็ดี ใส่ใบมะกรูดไปนิดนึง จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ใบมะกรูด ใส่ไก่ลงไป โอเค ใส่กะทิที่เหลือลงไปจ้า ตามด้วยน้ำ ใส่น้ำลงไป ประมาณนี้พอ ใส่น้ำปลา เดี๋ยวค่อยมาเติมทีหลังได้จ้ะ น้ำปลานิดนึง ใส่น้ำตาล สักสองช้อน เดี๋ยวมาชิมทีหลังจ้า รอให้เดือดก็ใส่มะละกอลงไปนะคะ รอให้เดือดก่อน เดี๋ยวมาใส่มะละกอ ใส่ชูรสหน่อยนึง ใส่ชูรสนิดนึง มาจ้าเดือดแล้วใส่มะละกอลงไป มะละกอนี่จะขูดเป็นเส้นหรือจะหั่นเป็นชิ้นๆก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรจ้า แล้วแต่ชอบนะคะ มาเรามาดูกันนะคะ สุกแล้วสุกแล้ว สุกแล้วนะคะ ดองมาชิมดูก่อน สุกแล้วจ้า สุกแล้วมะละกอมันสุกง่ายจ้ะ แป๊บเดียวก็สุกแล้วนะคะ ชิมดูก่อน รู้สึกจะว่าจะขาด น้ำปลานิดนึง ขาดน้ำปลานิดนึง ขาดหวานนิดนิดนึง ใส่น้ำตาลอีกช้อนหนึ่งจ้ะ จะขาดหวานไปนิดนึง โอเค ใส่โหระพาลงไป ใส่โหระพาลงไปนะคะ ใส่โหระพาลงไป ชิมดูอีกที อืม อร่อย โอเค โอเค เสร็จสับเรียบร้อยปิดไฟได้เลยจ้า ตักให้ดูนะคะ อืม อร่อยมาก อร่อยมากเลยจ้า นี่จ้ะ เสร็จแล้วจ้า แกงคั่วไก่ใส่มะละกอ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมจ้า